I can't think nothing better than spending my day with you.
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถึงเรื่องมันจะไม่ไทยแลนด์
วันนี้เราก็มาที่สถานที่รับ
นะครับ
bib ของ Ultra Trail ดอย
เพราะฉะนั้นวางแผนให้ดี
อา
มูเซอร์นะครับที่ข้างหลังนี่น่าจะเป็นจุด finisher
นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ
จุดสตาร์ทอยู่ด้านนู้นนะนะครับ
ก็จะมีตากล้องไปขึ้นกันเหนื่อย
อืมบรรยากาศ เอ่อเรามาถึงประมาณบ่ายสามเนาะอากาศจริง
นะฮะจะเป็นภาพแบบทยอยเลย
ๆ มันควร ควรที่จะร้อนนะ อากาศเย็นสบายดีมาก
นะครับ
อืม
ครับ ลม ลมแรงดีมากครับ
ลมแรงอันนี้ไปดูไปดูเส้นทางนิดนึงครับเส้นทางนิดนึง
ส่งเพื่อนที่จะลงเครื่องในเวลาสามทุ่มนะครับ กับระยะ หกสิบห้า
นะฮะ
กิโลเมตร
ก็จะเห็นนั่นคือเส้นทางอึ๊บอุ๊บอ่าอยู่เส้นทางนะฮะ
มาได้เลยเช่นกันนะครับ
ก็มี trail แปดกิโล ยี่สิบ กิโล สี่สิบ กิโล หกสิบห้า ร้อยหนึ่งนะฮะ
อืม
สำหรับ finisher index ที่ดูเนี่ยก็อยู่ประมาณ สองร้อย ต้นๆ ซึ่งก็โอเค โอเค ไม่ไม่ไม่หนักมาก ไม่หนักมากนะครับ
ทางทางผู้จัด
เล็กนี้อุณหภูมิเมื่อเช้านี้นะครับตอนหกโมงเช้านะ
บอกว่าประมาณว่าอ่า Rolling เสียส่วนใหญ่อา
rolling ส่วนใหญ่
ประจวบกับมีฝนเล็กน้อยนะครับเป็นฝน
rolling แล้วก็มีขึ้นดอย
เล็ก
ทางชันระยะยาวไม่มากเท่าไหร่ส่วน rolling
มากเลย
อา
แต่โดยภาพรวมแล้วผมว่าก็น่าจะจบเยอะจบเยอะ เพราะว่าเพราะว่าเขาให้เวลาค่อนข้างเยอะ
อา
ผมคำนวณคร่าวๆแล้วนะครับ เบื้องต้นเราก็บอกว่าเออเราค่อนข้างจะโอเคประทับใจ แล้วก็สำหรับการที่ในเบื้องต้นนะสำหรับเป็น trail หนักๆนิดนึง ไม่ใช่ trail อนุบาล ถ้าที่ดูจากความชันความสูงสะสมเนี่ยก็ถือว่าระดับสูงมาพอสมควร
อืม
ก็ควรจะต้องมีประสบการณ์ trail นิดนึง แต่สำหรับคนที่ไม่เคยวิ่ง
ใช่
trail มาเลยเนี่ยจะเปิดซิงที่ trail นี้ระดับ ยี่สิบ สี่ ยี่สิบ กิโลยังถือว่าโอเค สี่สิบ กิโลก็ใช้ได้ไหว
อา
เวลาที่ให้ไม่บีบคั้นหัวใจจนเกินไปอ่านะในเบื้องต้นเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวดูซิว่าจบมาเป็นจริงไหม
อา
We'll be like Bonnie and Clyde, hell with everybody else, you and me against the world, girl.
<laughs>
You'll be my B, I'll be your J, yeah. We'll be so dangerous and
ฮัลโหลหกสิบห้า
ไม่ ผู้หญิงด้วยผู้หญิงด้วย
เก้า
ยินดีด้วยครับ เอามงลงมงลงเลยมงลง มงลงลงเลยเชิญเลยเชิญเลยครับถ่ายภาพร่วมกันนิดนึงนะครับ
เออ ไหนดิ
เชิญเลยครับอ่ะยี่สิบจ้ะอ่ะรวมเลยรวมเลยเพราะเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
เราชักโอ้สวยงาม
ก็ถามว่าใคร
นะครับ
trail แรกบ้างยกมือ
ผมไม่รู้ว่ากล้องใครนะ ใครเที่ยวแรกยกมือหน่อยครับใครเที่ยวแรกใครเที่ยวแรกโอ้โห เพื่อนเยอะเลยเพื่อนเยอะเลยนะครับ พร้อมนั้นหนึ่งสองสามมาอ้าวแล้วครับแล้ว โอเค ได้นะครับ สวยงาม
ยี่สิบโลก็จะเฮฮาหน่อย <laughs> ไม่
กล้องนะครับโทรศัพท์ของใครนะรับผมแล้วนะครับ
ไม่ซีเรียสเหมือนกับพวกหกสิบ
I can't think nothing better than spending my day with you.
My life is sunny and better.
ออกไปอย่างเทพจบมาอย่าง
Girl, when I'm with you,
อย่างเทพเหมือนเดิมถูกต้อง
she illuminates so bright like a star in the skylights.
ช้าๆใจเย็นนะอย่าเพิ่งแออัด ครับเว้นระยะห่างนิดนึงนะฮะใจเย็นนะใจเย็นนะครับ
She got the looks, the good, oh boy, I need her so bad in my life. Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo, oh, shawty, we could go. Don't need no luggage, nah, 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 nah. Don't need no stress, girl, nah, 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 nah.
ไหนเลย
Just me and your son's alright, son's alright, girl.
อ๋อเหรอเหมือนกันเลย ไกลมาก ไกลออกไกลมากนะไม่เหมือนกัน
I want nobody but you.
นี่ไงสนาม
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. Oh, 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 oh. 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 Would it make you feel better?
อ๋อ นี่ไง คือ ถ่ายแต่ที่โล่งๆไงเราก็กลัวแดด <laughs> คือถ้าเป็นข้างล่างอ่ะ มันก็จะเป็นทุ่งนาทุ่งข้าวโพดอ่า แต่ทุกยอดเขาอ่ะ ที่ไม่มีอ่ะฮะ มันจะเป็นสวนลานสวนสวยนะครับเหมือนที่ผ่านมา โอเค วิ่งต่อนะ เดี๋ยวจะทำเวลาไม่ได้
Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo, oh, shawty, we could go. Don't need no luggage, nah, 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 nah. Don't need no stress, girl, nah, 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 nah. Just me and your sons alright, sons alright.
มาถึง checkpoint ที่หนึ่งนะครับ เนิน เก้าร้อย สวยมาก ตอนนี้ก็เป็นยอดวิว หมอกกำลังสวย ทำเวลาไป แปดกิโลครึ่ง แปดกิโลประมาณ แปดกิโล หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบสี่นาที ถือว่าไม่ไม่ได้เวลาที่ภาพพอใจนะ คือถ้าถ้านั้น <laughs> โดน cut off <laughs> โอ้ยโอ้ยตายแล้ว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  เดี๋ยวต้องวิ่งต่อแล้ว ก็จะเดินไปถ่ายไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราต้องไปชุดสองให้ทัน
ผาพึ่ง
อ่าจุดสองก็จะจะลงลงเป็นส่วนใหญ่ ก็อาจจะทำเวลาได้ แต่บอกกันเลยว่า เจ็ดกิโลแรกแปดกิโลแรกไม่ผ่านไม่ผ่านสำหรับสนาม ยู ที เอ็ม บี นะครับ ก็แต่สนามนี้ผ่านอยู่แล้วนะ สวยงามสำหรับมือใหม่ เจ๋งมาก โอ้ยวิวสวยวิวสวยนะ
I want nobody but you. I want nobody but you.
Spending my day with you. My life is sunny and better. Girl, when I'm with you, she illuminates so bright like a star in the skylines. She got the looks, the good, oh boy, I need her so bad in my life. Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo, oh, shawty, we could go. Don't need no luggage, nah, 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 nah. No need no stress, girl, nah, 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 nah.
ทางวิ่งจากนี้ก็จะ rolling rolling ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องกังวลใจว่าจะเหนื่อย คือ คือไม่ต้องเสียออมแรงตอนขึ้นนะพยายามขึ้นให้เร็วที่สุด แล้วก็ลงไปเรื่อยๆ มันก็จะขึ้นลงขึ้นลงเงี้ย คือถ้าช่วงไหนเมื่อยขึ้นก็พัก ช่วงไหนลงเมื่อยก็ลงก็พักแค่นั้นเอง ยังไปเรื่อยๆยังไม่ถึงในจุดที่ แต่มันก็เริ่มลงแล้วนะ เฉลี่ยเริ่มลงขาลงแล้ว โอเค น้ำ งดงามใช้ได้ สมสมคำป้ายยาของพี่นัน
Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Would it make you feel better if I say this song's for you? When you feel down and bitter, shawty, I'll be there for you. We'll be like Bonnie and Clyde, hell with everybody else, you and me against the world, girl. You'll be my B, I'll be your J, yeah. We'll be so dangerous in love, girl. Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo, oh, shawty, we could go. Don't need no luggage, nah, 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 nah.
มาถึงจุด cut off ที่สองนะครับ ก็ทำเวลาไป หก ชั่วโมง สิบสี่ นาทีสำหรับระยะทาง สิบเจ็ด กิโล ก็ถือว่าใช้ได้ เวลาเฉียดชิวเฉียดชิว ต้องเรียกว่าเฉียดชิวเลยแหละนะ ตอนนี้ก็ดูวิวนิดนึงนะ นะครับนี่ทางขึ้นมา ส่วน หกสิบ กิโลก็ต้องวิ่งลงไป <laughs> ของเราก็วิ่งไปทางนู้นแทนนะ เออ ก็มีกินหลายอย่างก็กินผัดบะหมี่นิดหน่อยแล้วกันจะได้กินง่ายๆหน่อยนะฮะอืม เดี๋ยวต้องรีบกินรีบไปต่อ
Oh, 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 oh,
ตอนนี้ก็
oh, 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 nobody but you.
ยี่สิบโล ชื่ออะไรมั่งอ่ะ ชื่อ ชื่ออะไรมั่งอ่าชื่ออะไรบ้าง
Nobody but you.
จ่าวิทย์ <laughs> โอ้ย นี่วิ่งเก่งกว่า สวัสดีครับ ไหน สวัสดีครับ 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 ครับ
Nah, no need no stress, girl, nah, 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 nah. Just me and your son's alright, son's alright, girl. I want nobody but you.
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. Oh, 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 oh. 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 Would it make you feel better if I say this song's for you? When you feel down and bitter, shawty, I'll be there for you. We'll be like Bonnie and Clyde, hell with everybody else, you and me against the world, girl. You'll be my B, I'll be your J, yeah. We'll be
โอเค จบไปแล้วเรียบร้อยสำหรับ UTDM ยี่สิบ แล้วก็ สี่สิบ
สี่สิบ
ผมเป็นไงบ้างผมเป็นไงบ้าง
คุณบอกว่าคุณจะเข้าก่อนเรา ทำไมคุณเข้าทีหลังเราอ่ะ
แป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียวอะไร
ว่าแต่ได้ตามเวลานะอ่า
คนเป็นยังไงบ้างแถมทะดำทะดำไปที่สี่
ได้ที่ไหนเนี่ย ที่สี่อ่าโอเค โอเคโอ้ยแต่เราทำได้ตามเวลานะ คือตั้งใจว่าจะให้จับจับสิบสองไงได้ สิบเอ็ดจุดสี่ห้า
อ่า
เอออุ้ย ซี พี หนึ่งที่ ยู ที เอ็ม บี รอดแล้ว รอดแล้ว ซี พี สองเขาว่ากันทีหนึ่ง
ขอบคุณพี่ๆระยะ หกสิบห้า นะครับ ระยะ หกสิบ ที่แซวๆให้กำลังใจกันตลอดทางนะครับ
อ่า
แล้วก็บอกว่าพอมาถึงเส้นชัยนะครับ ถึง finisher คนที่เขารู้จัก อ่า เทลยี่สิบห้าเคบอก แอดไม่ยอมพลาดเลยนะถ้วยเนี่ย <laughs> แต่เฮ้ยเขินจังเลย
สามสวยแล้วก็ถือว่าจริงๆแล้วไม่ยากเกินไป ไม่ยากเกินไปคือหมายถึงว่าก็ยาก <laughs> แต่เขาให้เวลาเยอะ ฉัน ฉันคนที่ที่ทับเทรลใหม่อ่ะ
ยี่สิบโลไม่ยาก แต่คุณเจอ สี่สิบ โลเขาสุดท้าย สุดท้ายขอบคุณทางพี่นันแล้วก็ทีมผู้จัดนะครับ ที่อุตส่าห์เอ่อ
ชวน
ให้เกียรติเชิญเรามาใช่ครับผมพอได้มาแอดประทับใจมาก
เกียรติเชิญเราอ่า เดี๋ยวแล้ว แล้วทันยังไงทันรอบเก็บตกด้วยแล้วก็สมัครรอบเก็บตกอ่ะนะโอเคนะฮะโอเคโอเคสนุกดี
เออ ขอบคุณมากๆครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย